เก็งโจทย์น่าออกคณิตประยุกต์หนึ่งและสองข้อที่สี่นะครับวันนี้ถึงคิวของบทแคลคูลัสนะครับข้อนี้นะเป็นข้อสอบจริงนะครับของคณิตสามัญหนึ่งนะครับเมื่อปีห้าเก้าเนาะนะครับไปดูโจทย์ซิครับเขาบอกว่าอะไรนะครับโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าถ้า fx เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งนะครับทั้งหมดกำลังสองลบห้าเนาะเมื่อ x เนี่ยน้อยกว่าลบหนึ่งนะครับ และนะครับจะมีค่าเท่ากับลบห้าเฉยๆเลยนะครับเมื่อ x เนี่ยมากกว่าเท่ากับลบหนึ่งและน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งเนาะและสุดท้ายทุกครับมีค่านะครับเป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบห้าเมื่อ x เนี่ยมากกว่าหนึ่งโจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วไอ้ตัวเนี้ยทุกครับ f o f นะครับแล้วก็ diff แล้วแทนด้วยสองเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นี่อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยเราต้องทำอะไรมันบ้างถ้าเราไม่รู้นี่คือจบทีนี้ก่อนที่เราจะรู้เนี่ยนะครับพี่จะขอทวนความรู้เกี่ยวกับ diff กฎลูกโซ่หรือว่า diff ฟังก์ชัน composite นั่นเอง สมมติว่าเราอยากจะ diff นะครับฟังก์ชัน composite ใช่ไหมอยากจะ diff มันใช่ไหมครับซึ่ง diff ตัวเนี้ยมันก็คือ fog คืออะไรครับ fog คือ f ของ gx จริงปะอ่ะ มันคือ f ของ gx ถูกไหมครับ พอมันคือตัวนี้เสร็จปุ๊บเวลาเรา diff ก็ diff เหมือนเดิม diff ไปเลยเสร็จแล้วคูณ diff ไส้ก็คือ diff ฐานหรือว่า diff ฐานนั่นเองเนาะก็คือ diff gx ต่อ อ่ะฉะนั้นต้นครับอย่างไอตัวเนี้ยถ้าพี่เขียนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คืออะไรครับมันก็คือ f นะครับของ เอฟ สอง ถูกปะ อย่างนี้เนาะแล้วก็ diff มันจริงปะความหมายคือนี้เนาะซึ่งไอ้เจ้า gx ก็คือ เอฟ สอง ฉะนั้นวิธีการทำก็ต้องเท่ากับอะไรครับ ก็ diff ตัวนี้ถูกไหมครับของ เอฟ สอง แล้วก็คูณกับ f diff สอง มอง เอฟ สอง ตรงนี้เป็น gx ฉะนั้นหน้าที่เราต้องหาตัวไหนครับ เอฟ สอง แล้วแทนเข้าไปใน f diff แล้วก็หา f diff สอง ใช่ไหมครับอ่ะจัดการ ฉะนั้นแล้วน้องพี่จ๋าฉะนั้นแล้วไอ้เจ้า f นะครับ of นะครับแล้วก็ diff แล้วแทนที่สองมันคือ f diff ของ เอฟ สอง ใช่ไหมแล้วก็คูณกับ f diff สอง ใช่ไหมครับทีนี้ประเด็นต่อมาคือเราไปหา f diff สองกัน f diff สอง นี่คือเราต้อง diff ฟังก์ชัน fx แต่เผอิญว่า fx นี่มีสามตัว สามฟังก์ชันเราใช้ฟังก์ชันไหนครับดูจากอะไรดูจากตัวตรงนี้ที่เราแทนค่าเราแทนด้วยสอง สองนี่มากกว่าหนึ่งถูกไหมครับแสดงว่าเราต้องใช้ฟังก์ชันไหนครับฟังก์ชันล่าง ซึ่งจะใช้ฟังก์ชันล่างแอบ diff มันสิ eco สีส้มนี้อ่ะ diff ตัวนี้ครับฐานมันไม่ใช่ x แต่ฐานเป็น x ลบหนึ่งไม่ต้องกลัวเรา diff เหมือนเดิมแต่เพิ่ม diff ฐาน diff เลย ก็ตบสองลงมาคูณใช่ไหมครับถ้าเรา diff มันเนาะ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่กับอ่ะพี่ diff มันนะ diff ปุ๊บก็จะกลายเป็นสองคูณ x ลบหนึ่งใช่ไหมครับเลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่งถูกไหมครับเสร็จแล้วนะครับก็เพิ่ม diff ไส้ด้วย diff x พอดีมันได้หนึ่งไง ถูกไหมครับมันได้หนึ่ง จากนั้นทุกครับ diff ลบห้าได้ศูนย์ไม่ต้องเขียนก็ได้โอเคไหมครับจริงๆแล้วมันก็คือ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมครับแล้วก็ลบส นี่ พอ diff เสร็จแล้วเดี๋ยวเราแทนที่ลงไปถูกไหมครับนะทีนี้ย้อนกลับดูตัวนี้ต่อ เอฟ สอง เอฟ สอง นี่ไม่ได้ diff แต่เราแทนค่าเฉยๆซึ่งเราจะใช้ฟังก์ชันไหนก็ดูจากอะไรครับ ดูจากตัวข้างในที่เราที่เราให้แทน แทนด้วย สอง ต้องใช้ฟังก์ชันไหนเหมือนกันครับ สอง มากกว่าหนึ่งไง ก็ต้องใช้อันล่างเหมือนกันอ่ะฉะนั้นไล่แทนค่าก่อนนะครับ f diff นะครับ ตอนนี้ใช้ฟังก์ชันล่างทั้ง diff ทั้งไม่ diff นะนะครับ เอฟ สอง ก็แทนตรงนี้เลยครับ มี x ที่ไหนแทนด้วย สอง ก็สองลบหนึ่งนะครับกำลังสองลบห้าเนาะ แล้วคูณกับอะไรครับ คูณกับไอ้เจ้าสอง คูณสองแล้วลบสองโอเคไหมครับ อ่ะค่อยๆทำนะ ฉะนั้นตัวข้างในคิดเลขไม่ผิดเนี่ยนะครับ ถ้าน้องคิดเลขไม่ผิดจะกลายเป็นอะไรคิดในใจดิสองลบหนึ่งได้ละสองลบหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งใช่ไหมหนึ่งลบห้าเป็นลบสี่ใช่ไหมครับ อ่ะ f diff ลบสี่ส่วนตัวนี้ครับสอง สองเป็นสี่ สี่ลบสองก็ได้สองใช่ไหมครับ อ่ะคูณกับสอง ต่อไปครับเราไปหา f diff ลบสี่ การที่จะหา f diff ลบสี่ได้ต้องรู้ก่อนว่าใช้ฟังก์ชันไหน เดี๋ยวเรา diff เสร็จแล้วแทนด้วยลบสี่งั้นต้องใช้เงื่อนไขที่ x น้อยกว่าลบหนึ่งก็ต้องใช้อันบนสุดเลย พอใช้อันบนสุดเลยพี่ก็ไป diff ฟังก์ชันบนนะครับ เหมือนเดิมเลยฐานไม่ใช่ x ก็ diff เหมือนเดิมแต่เพิ่ม diff ฐาน ตบสองมาคูณก็เป็นสองนะอ่ะพี่ diff ก่อนพี่เขียนเครื่องหมาย diff ก่อนเนาะ ตบสองมาคูณเป็นสองคูณกับ x บวกหนึ่งใช่ไหมครับ เลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่งใช่ไหมครับ ถูกปะอ่ะก็เขียนไว้ก็เป็น x บวกหนึ่งเฉยๆ ทีนี้เพิ่ม diff ฐานหรือเพิ่ม diff ไส้ diff x ได้หนึ่งพี่ไม่เขียนแล้ว diff ลบห้าก็เป็นศูนย์เหมือนกัน โอเคไหมครับ ทีนี้เอาสองคูณเข้าไปจะกลายเป็น สอง x ป่ะ แล้วบวกสองจริงๆไม่ต้องคูณเข้าไปก็ได้นะ จริงป่ะ อ่ะแทนค่าเลยดีกว่า มี x ไหนแทนด้วยลบสี่ใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็นสองคูณลบสี่แล้วบวกสองใช่ไหมครับ แล้วคูณสองอ่ะคิดเลขต่อสิสองคูณลบสี่เท่าไหร่ครับลบแปดลบแปดบวกสองเป็นลบหกถูกไหมครับ ลบหกแล้วคูณกับสองตอบดังๆคือลบสิบสองจบแล้ว ตอบ choice ข้อไหนครับ ตอบ choice ข้อหนึ่งกาไป ข้อนี้พี่เก่งมาให้ครับว่ามีสิทธิ์ออกเหมือนกัน เพราะข้อนี้ถามว่ายากไหมไม่ยาก และมีสิทธิ์ออกในเน็ตแซทครั้งต่อไปด้วยนะ ครั้งกุมภาหกเก้าด้วย ฉะนั้นฝึกฝนและทำบ่อยๆโอเคไหมครับ เรียนแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาให้พี่ข้างล่างหน่อย ทุกคอมเมนต์ที่ดี ทุกกำลังใจดี พี่จะไปอ่านให้หมด และมันจะเป็นกำลังใจในพี่ทำคลิปที่มีคุณภาพต่อไป โอเคไหมครับ โอเคนะ อยากให้พี่สอนเรื่องอะไรนะครับ พิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์เลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพี่ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เราเป็นกำลังใจให้กัน win-win ทั้งคู่ โอเคไหม แล้วเจอกันครับ